วันนี้เราจะมาดูบทสนทนาของบทที่สองในหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเริ่มขึ้นบทที่สองของหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะกันแล้วครับ จะได้เรียนรู้ประโยคใหม่ๆคำศัพท์ใหม่ๆกัน คราวนี้เราจะเริ่มจากบทสนทนาของบทนี้กันครับ ชื่อบทสนทนาก็คือฮงโนคิโมจิเดส ฮงโนคิโมจิเดส แปลว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ในบทสนทนานี้จะมีคุณซันโตสที่เพิ่งย้ายเข้ามาในห้อง สี่ศูนย์แปด คุณซันโตสก็เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติของญี่ปุ่นดีมาก ก็เลยไปทักทายห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นห้องข้างๆเพื่อทักทายตามปกติครับ แต่สำหรับผมนั้นก็เคยพยายามจะไปทักทายห้องข้างๆแล้ว แต่เขาไม่อยู่ครับ อืม ก็เลยไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าบทสนทนานี้ก็มีประโยชน์มากไง ก็ลองฟังดูกันครับ บู ยามาดะอิจิโร่สั่งพูดว่า ให้โดนาตาเดสกะ ซันโตสสั่งก็เลยตอบไปว่า ยงมารุฮาจิโนะซันโตสเดส ต่อมาคุณยามาดะอิจิโร่ก็เปิดประตูแล้วคุณซันโตสก็ทักทายว่า こんにちは ซันโตสเดส これからお世話になります。どうぞよろしくお願いします。คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบว่า こちらこそよろしく。คุณซันโตสก็บอกว่า あのこれほんの気持ちです。คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบว่าอะโดโมนันเดสกะ คุณซันโตสก็เลยบอกว่าโคฮีเดสโดโซ คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยขอบคุณโดยบอกว่าโดโมอาริกาโตโกไซมัส ในบทสนทนานี้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาค่อยๆดูกันไปครับ ตัวผมนั้นไม่ได้มีซีดีอยู่กับตัวก็เลยใช้จินตนาการผสมผสานไปนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับหนังสือเป๊ะๆเท่าไหร่ อันดับแรกเลยคือคุณซันโตสที่เพิ่งย้ายเข้าห้อง สี่ศูนย์แปด เนี่ย ไปกดกริ่งห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ที่อยู่ติดกัน ก็เลยจะมีเสียงกริ่งมาก่อนแน่ๆ กริ๊งกริ๊ง ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเคยอ่านมังงะก็จะเห็นว่ามี sound effect เป็นคำอยู่ในหนังสือการ์ตูน อย่างเช่นตุ้มตุบอะไรพวกนี้ในบทสนทนา นี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีเสียงกริ่ง ซึ่งภาษาญี่ปุ่นจะใช้ว่าบูครับ แล้วหลังจากมีเสียงบูหรือเสียงกดกริ่งแล้ว คุณยามาดะอิจิโร่ที่อาศัยอยู่ในห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ก็เลยส่งเสียงตอบรับจากในห้องโดยพูดว่า ให้โดนาตาเดสกะ ให้โดนาตาเดสกะ ครับใครครับ ที่ถามแบบนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่คนน่าสงสัยแล้วก็อาจจะเพราะว่าไม่ใช่คนมาส่งของตามที่เขาได้นัดเวลาเอาไว้ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใครน่า ประโยคนี้มีการใช้คำว่าให้ ให้แต่ว่าคำว่าให้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าใช่หรือว่าแบบ อืม ใช่ตามตอบคำถามนะครับแต่หมายถึงการขานรับเวลามีคนเรียกครับ ส่วนคำว่าโดนาตาเดสกะ โดนาตาเดสกะก็เป็นรูปสุภาพสำหรับถามว่าใครครับจากที่เราเรียนในบทที่หนึ่งนั่นเองครับ ต่อมาคุณซันโตสก็เลยตอบไปว่า ยงมารุฮาจิโนะซันโตสเดส ยงมารุฮาจิโนะซันโตสเดส ซันโตสจากห้องสี่ศูนย์แปดครับ ในที่นี้ผมอ่านชื่อห้องว่าย่งมารุฮาจิ ย่งมารุฮาจิหรือว่าสี่ศูนย์แปด ก็เพราะว่าเลขศูนย์ในที่นี้อาจจะอ่านเป็น zero ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเลขห้องในที่นี้เขามักจะอ่านเป็นมารุ มารุที่แปลว่ากลมๆนั่นแหละครับเพราะว่าเลขศูนย์มันกลมๆเหมือนกับมารุ ก็เลยอ่านเป็นมารุครับ แล้วเขาเรียกตัวเองว่าย่งมารุฮาจิโนะซันโตสึ ย่งมารุฮาจิโนะซันโตสึ ก็หมายถึงซันโตสที่อยู่ห้องสี่ศูนย์แปดครับ ในที่นี้ใช้ไวยากรณ์โนะที่เราได้เรียนมาจากบทที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวในบทนี้เราจะมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับไวยากรณ์ของคำว่าโนะครับ ต่อมาคุณยามาดะอิจิโร่ก็เปิดประตูแล้วคุณซันโตสก็เลยทักทายว่าこんにちはサントスです。これからお世話になります。どうぞよろしくお願いします。こんにちはサントスです。これからお世話になります。どうぞよろしくお願いします。สวัสดีครับผมซันโตสครับจากนี้ไปหวังว่าคงได้รับความกรุณาขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ในประโยคนี้จะเห็นว่ามีประโยคนึงที่เป็นประโยคใหม่เราไม่ได้เรียนในบทที่แล้วนั่นก็คือประโยคที่พูดว่าこれからお世話になります。これからお世話になります。ในหนังสือเขาแปลไว้ว่าหวังว่าคงได้รับความกรุณาจากนี้ไปนะครับ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ใช้ทักทายแบบเป็นทางการนอกจากใช้เวลาไปทักทายเพื่อนบ้านที่เราเพิ่งย้ายเข้าไปแบบในบทสนทนาของบทนี้แล้วก็ยังใช้กับที่ทำงานเวลาเราไปเริ่มงานด้วยครับ ความหมายตรงตัวก็จะหมายถึงจากนี้ไปอาจจะต้องรบกวนหลายๆเรื่องยังไงก็ช่วยดูแลผมด้วยนะครับ เป็นประโยคที่มีประโยชน์แล้วก็แสดงถึงความถ่อมตนมากๆอยากให้จำเอาไว้ใช้ครับこれからお世話になります。
แล้วก็เขาทักทายจบท้ายด้วยคำว่าโดโซโยโรชิกุโอเนไงชิมัสก็เป็นการฝากเนื้อฝากตัวเวลาเจอกันแบบที่เราได้เรียนจากบทที่แล้ว ถือว่าคุณซันโตสสุดยอดมากๆเลยทั้งเข้าใจคำเนียมของญี่ปุ่นแล้วก็มีน้ำใจที่จะไปทักทายเพื่อนบ้านด้วยครับ ต่อมาคุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบกลับมาว่า โคจิระโกโซโยโรชิกุ โคจิระโกโซโยโรชิกุ เช่นกันครับขอฝากตัวด้วย คำว่าโคจิระโกโซ โคจิระโกโซเนี่ยมาจากคำว่าโคจิระกับโกโซครับคำว่าโคจิระ โคจิระแปลว่านี่สิ่งนี้ทางนี้แบบสุภาพครับ ส่วนโกโซ โกโซเป็นการเน้นคำที่อยู่ข้างหน้าคำว่าโกโซว่าไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคำนี้เพราะฉะนั้นคำว่าโคจิระโกโซ โคจิระโกโซก็เลยมีความหมายว่าไม่ใช่ทางนั้นแต่เป็นทางนี้ต่างหาก ในที่นี้หมายถึงตัวผู้พูดต่างหากที่ไม่ใช่ตัวผู้ฟัง คำว่าโคจิระโกโซโยโรชิกุเนี่ยก็ใช้บ่อยมากครับเวลามีคนพูดกับเราว่าโยโรชิกุเนไงชิมัส นอกจากที่เราสามารถตอบกลับไปว่า โยโรชิกุเนไงชิมัสเหมือนกันแล้วเราอาจจะใช้คำว่าโคจิระโกโซโยโรชิกุ หรือไม่ก็โคจิระโกโซโยโรชิกุเนไงชิมัสแบบเต็มๆก็ได้คือถ้าแปลตามตัวแล้วก็จะแปลว่าทางนี้ต่างหากที่ต้องขอฝากตัวด้วยเพื่อเป็นการถล่มตัวให้ยิ่งกว่าคู่สนทนาก็ได้ครับ ต่อมาคุณซันโตสก็มีของมาให้แล้วก็เลยพูดว่า อาโนโคเรฮงโนกิโมจิเดส อาโนโคเรฮงโนกิโมจิเดส คำว่าอาโนเนี่ยหมายถึงเอออย่างเงี้ยครับใช้พูดเวลาแบบ กำลังจะพูดอะไรออกมาใช้เวลาที่เรากำลังคิดอะไรแล้วกำลังจะพูดออกมาอยู่ครับ ส่วนคำว่าโคเร โคเรแปลว่านี่หรือว่าสิ่งนี้ ซึ่งคำนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันอย่างละเอียดในบทนี้ครับ แล้วก็คำว่าฮงโนกิโมจิฮงโนกิโมจิที่แปลว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆคำนี้จะเอาไว้ใช้เวลาเราเอาของขวัญไปให้ใครบางคนอย่างเช่นเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนสนิทเพื่อบอกว่าเนี่ยของเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาก็มีอะไรนะมีมารยาทในการให้ของขวัญพวกนี้อยู่นะผมเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าต้องมีราคาตั้งแต่ประมาณนี้ถึงประมาณนี้จะได้ไม่ดูแบบน้อยหน้าเกินไปหรือว่าดูอวดรวยเกินไป แต่เอาเป็นว่าคือให้อะไรก็ได้แหละเขาก็คงรับหมดแหละครับเพราะอย่างผมก็เคยได้ยินคนญี่ปุ่นก็บอกมาว่าซื้อขนมเซมเบ้ร้อยเยนมาให้เพื่อนข้างบ้านก็พอแล้วอะไรอย่างงี้ครับสุดท้ายผมก็ไม่ได้ให้เพราะว่าเพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านครับอืมจบ ต่อไป ยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบว่าอะโดโม นันเดสกะ อะโดโม นันเดสกะ ขอบคุณครับอะไรหรือครับ ประโยคนี้มีความเป็นธรรมชาติของญี่ปุ่นมากๆเลยครับเพราะว่ามีการใส่คำอุทานแบบ sound effect ว่าอะที่แสดงความตกใจปนดีใจนิดหน่อยแล้วก็เลยขอบคุณแบบง่ายๆว่าโดโม โดโมที่แปลว่าขอบคุณครับ แล้วก็ถามคุณซันโตสกลับไปว่านันเดสกะ นันเดสกะแปลว่าอะไรหรือครับใช้เวลาถามสิ่งของต่างๆว่าสิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนวิธีการใช้เพิ่มเติมในบทนี้ด้วยครับ แล้วคุณซันโตสก็เลยตอบคำถามของคุณยามาดะอิจิโร่ว่า โคฮีเดสโดโซ โคฮีเดสโดโซ กาแฟครับเชิญครับ เขาก็ตอบว่านี่คือกาแฟแล้วก็เชิญรับไปเลยคำว่าโดโซในที่นี้แปลว่าเชิญครับใช้เวลาเชิญเพื่อนเข้าบ้านเชิญเพื่อนรับของที่เราให้เชิญรับประทานอาหารที่เราเตรียมไว้เป็นการเชิญชวนผู้ฟังให้รับสิ่งที่เราให้นั่นเองครับ แล้วคุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบขอบคุณแบบเต็มรูปแบบไปว่า โดโมอาริกาโตโกไซมัส โดโมอาริกาโตโกไซมัส ขอบคุณมากครับ ก็เหมือนกับเป็นการแสดงความขอบคุณที่คุณซันโตสอุตส่าห์มาทักทายแล้วก็ยังเอาของมาให้ด้วย นอกจากนี้คำว่าโดโมที่ก่อนหน้านี้คุณทาโร่ก็พูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าโดโมใช่ไหมครับอันนั้นเป็นรูปย่อของคำว่าโดโมอาริกาโตโกไซมัส ถ้าพูดเต็มๆว่าโดโมอาริกาโตโกไซมัสเนี่ยก็จะแสดงถึงความสุภาพมากกว่าเฉยๆแต่ว่าความหมายก็เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ได้ฟัง บทสนทนาของบทนี้ไปหมดแล้วในบทสนทนานี้เขาพูดว่ายังไงกันบ้างเรามาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันดับแรกมีเสียงบูเสียงกดกริ่งแล้วคุณยามาดะอิจิโร่ก็ตอบรับจากในห้องว่าให้โดนาตาเดสกะ คุณซันโตสก็เลยตอบไปว่า โยงมารุฮาจิโนซันโตสเดส จากนั้นคุณยามาดะอิจิโร่ก็เปิดประตูแล้วคุณซันโตสก็ทักทายว่าこんにちはサントスです。これからお世話になります。どうぞよろしくお願いします。คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบว่าこちらこそよろしく。คุณซันโตสก็ตอบว่าあのこれほんの気持ちです。คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยตอบว่าอะどうも何ですかคุณซันโตสก็ตอบว่าโคฮีเดสโดโซ คุณยามาดะอิจิโร่ก็เลยบอกขอบคุณว่าโดโมอาริกาโตโกไซมัส เท่านี้ก็เป็นการจบบทสนทนาของบทนี้แล้ว หวังว่าจะพอเห็นภาพว่าในบทนี้เราจะได้เรียนประโยคเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไว้ในตอนต่อๆไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์และก็ไวยากรณ์กันครับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง คำและสำนวนครับ ถ้าใครตามไม่ทันอาจจะตามไปอ่านในบล็อกก็ได้นะครับ ตามลิงก์ในคำอธิบายเลย แล้วก็สามารถติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันจิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ